ทุกการให้ย่อมนำมาซึ่งการได้รับเสมอค่ะ โลกเรานะคะอยู่ในโลกของพลังงาน ดังนั้นนะคะมันจะไม่มีพลังงานใดที่จะมาหยุดนิ่งคงทนที่เดิม พลังงานจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกัน เหมือนกับการรับและการให้สลับสับเปลี่ยนแบบนี้ เพราะนี่คือกฎหนึ่งของจักรวาลค่ะ และหนึ่งในนิสัยของเศรษฐีนะคะ นั่นก็คือการเป็นผู้ให้ค่ะคราวนี้เนี่ยมันก็จะมีคำถามว่า เอ๊ะ ถ้าฉันยังมีไม่พอ แล้วฉันจะให้ออกไปได้ยังไง ถ้าใครก็ตามที่รู้สึกว่ามีไม่พอ จึงไม่ให้อะไรออกไป ในขณะจิตของเราที่เรารู้สึกว่าฉันยังมีไม่พอเลย ฉันถึงไม่สามารถไปแบ่งให้ใครได้ เราอยู่ในโลกซึ่งมีกฎกติกานั่นคือกฎแรงดึงดูดที่เราได้ใช้กันอยู่ตลอดเวลา และกฎแรงดึงดูดที่เราใช้กันเนี่ยเขาดึงดูดผ่านจิตใต้สำนึก โลกของเราอยู่ในโลกของพลังงาน ดังนั้นทุกความคิดทุกคำพูด ทุกการกระทำแล้วก็ทุกความรู้สึกเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นพลังงานที่มีความหนาแน่นแตกต่างกัน ดังนั้นในความรู้สึกของเราที่เราบอกว่าฉันยังมีไม่พอเลย ฉันจะไปให้อะไรใครได้ นี่คือการสั่นสะเทือนด้วยการมีไม่พอ หรือสั่นสะเทือนด้วยคลื่นความถี่ของความขาดแคลน เมื่อโลกของเราอยู่ในกฎของธรรมชาติ หรือกฎแห่งแรงดึงดูด ดังนั้นเมื่อเราได้สั่นสะเทือนด้วยคลื่นความถี่ของความขาดแคลนออกไป คลื่นความถี่นี้ก็จะลอยออกไปอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง เมื่อวันเวลาไปประจวบเหมาะ แล้วก็ไปเจอกับผู้คนเหตุการณ์หรือสถานการณ์ที่เป็นคลื่นพลังงานของความมีไม่พอเท่าเทียมกัน ก็จะดึงดูดสิ่งนั้นกลับมาหาเรา ดังนั้นใครก็ตามที่คิดว่าฉันยังมีไม่พอ ฉันจะไปช่วยใครได้ จึงอยู่ในความที่มีไม่พอตลอดเวลา ผู้นี้จะเลือกที่จะเป็นฝ่ายรับมากกว่าที่จะเป็นฝ่ายให้ แต่ในขณะเดียวกันอีกฝั่งหนึ่งที่มักจะเป็นผู้ให้ นั่นคือเป็นหนึ่งในนิสัยของคนที่ร่ำรวย คนที่ร่ำรวยหรือเศรษฐี หรือคนที่ประสบความสำเร็จ เขาได้ให้อะไรใครออกไปก็ตาม ณ ขณะจิตหรือสภาวะของความรู้สึกที่เขาได้ให้ออกไป ความรู้สึกมันจะเกิดขึ้นจากการที่รู้สึกว่าฉันมีมากมาย ฉันมีเหลือเฟือ ฉันมีเยอะ ดังนั้นฉันจึงสามารถแบ่งให้กับคนอื่นที่เขาหาไม่ได้เท่าฉันได้ เห็นไหมคะว่าสภาวะจิตของคลื่นที่มันสั่นสะเทือนออกไปมันสั่นสะเทือนด้วยคลื่นพลังงานของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ของความที่มันมีเงินเยอะ ของความที่ฉันมีเท่าไหร่ก็ใช้ไม่หมด ของความที่อยากจะให้คนอื่นมีความสุข เมื่อเขาได้ส่งคลื่นแบบนี้ รู้สึกแบบนี้คือสั่นสะเทือนด้วยคลื่นความถี่แบบนี้ออกไป คลื่นความถี่แบบนี้ก็จะลอยไปและก็ไปประจวบเหมาะกับเหตุการณ์สถานการณ์หรือผู้คนใดก็ตามที่อยู่ในคลื่นความถี่เดียวกันจึงดึงดูดแต่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ความมีมากมายความช่วยเหลือแบ่งปันหรือสิ่งดีๆหรือโชคลาภกลับเข้ามาหาเขาดังนั้นจึงเห็นได้ว่าทำไมคนรวยจึงรวยเอารวยเอาแต่ทำไมคนยังไม่รวยทำเท่าไหร่ก็ยังไม่รวยสักทีเพราะนิสัยที่มันแตกต่างกันนิสัยของคนรวยคือชอบเป็นผู้ให้แต่นิสัยของคนที่ยังไม่รวยพอรู้สึกว่าตัวเองมีไม่พอสักทีจึงชอบที่จะเป็นผู้รับคราวนี้เนี่ยถ้าเรารู้ว่ากฎกติกาของจักรวาลหรือของธรรมชาติที่การให้และการรับเนี่ยมันจะเป็นพลังงานที่สอดคล้องกันไปไม่มีใครที่สามารถรับอยู่คนเดียวหรือจะเป็นผู้ให้อยู่คนเดียวเพราะเราให้มันจึงดึงดูดการเป็นผู้รับดังนั้นถ้าเราอยากจะได้รับเราจะต้องให้ออกไปก่อนไม่มีการรับใดๆที่ได้รับมาโดยปราศจากการให้ดังนั้นถ้าเรารู้สิ่งนี้แล้วเราจะให้อะไรล่ะในเมื่อวันนี้เงินเรายังมีไม่พอเลยในเมื่อเรายังเอาตัวไม่รอดเลยในเมื่อเรายังไม่สำเร็จอะไรเลยเราให้ในสิ่งที่เราให้ได้ค่ะ อะไรที่เราให้ได้เราจงให้ในสิ่งนั้นด้วยใจที่บริสุทธิ์ณขณะที่เราให้จงรู้สึกว่าเรามีเพียงพอจงรู้สึกว่ามันมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ต่อให้คุณมีเงินในกระเป๋า100บาทแต่ถ้าคุณเจอคนที่ยากจนกว่าคนที่เดือดร้อนมากกว่ามาขอคุณ20บาท ถ้าจิตของคุณรู้สึกว่าฉันให้เธอไม่ได้หรอกเพราะฉันยังเอาตัวไม่รอด นี่คือการได้ส่งคลื่นของความขาดแคลนออกไปไว้ฉันมีมากกว่านี้นะฉันถึงสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ดังนั้นวันที่คุณได้ช่วยเหลือใครจึงไม่เคยมาถึงแต่ถ้าในขณะเดียวกันคุณมีเงินในกระเป๋า100บาทเท่ากันแต่คุณเจอคนที่เขาน่าสงสาร เขาอยู่ในจุดที่แย่กว่าคุณแล้วเขาขอเงินคุณ20บาท เพื่อไปซื้อข้าวหรืออะไรต่างๆแล้วคุณสงสารเขาคุณให้เขาแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันมีตั้ง100แต่ฉันสามารถช่วยเหลือเขาได้ด้วยการให้เงินเขา20บาท คุณเห็นไหมว่าณขณะจิตของการให้มันแตกต่างกันแล้วสภาวะจิตของการให้มันแตกต่างกันแล้วสภาวะจิตแบบหลังมันคือการที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันมีพอไงฉันมีมากพอที่ฉันจะสามารถช่วยเขาได้คุณเห็นไหมคะว่ามันไม่จำเป็นนะที่เราจะต้องแบบมีเงินมากมายถึงจะไปยื่นมือช่วยเหลือใครได้แต่มันขึ้นอยู่กับเราว่าเราเลือกที่เราจะเป็นฝ่ายรับหรือเราเลือกที่จะเป็นฝ่ายให้การให้มันหมายความรวมถึงสิ่งที่เป็นวัตถุ กับสิ่งที่ไม่ใช่วัตถุนะคะ เมื่อกี้ที่พูดถึงคือเงินก็คือเป็นวัตถุเงินทองใช่ไหมคะ แต่การที่เราให้ในสิ่งที่ไม่ใช่วัตถุ ยกตัวอย่างนะคะ เมื่อเราเจอใครก็ตามที่เขาสำเร็จ หรือเขาได้ถอยรถคันหรูที่เป็นแบบรถในฝันที่เราอยากจะได้ หรือเขามีความสำเร็จในเรื่องงานอะไรต่างๆก็ตาม คนทั่วๆไปบางคนมักจะรู้สึกว่า โชว์ทำไมอวดอีกละ รู้หรอกนะว่าบ้านรวยอะไรแบบนี้นะคะ สมมุตินะคะ คุณดูนะ ถ้าคุณรู้สึกแบบนี้ นั่นคือการที่คุณมีจิตหรือสภาวะความรู้สึกที่ส่งออกไปในแง่ลบ ถ้าเขาคือคนที่สำเร็จแล้วคุณรู้สึกแบบนี้ ไม่ว่าจะรู้สึกอิจฉา ไม่ว่าจะรู้สึกว่าจะโชว์ทำไมมากมาย รู้แล้วหนาว่ารวย รู้แล้วหนาว่าสำเร็จ นี่คือความรู้สึกที่ต่อต้านคนรวย นี่คือความรู้สึกที่ต่อต้านคนสำเร็จ เมื่อเราต่อต้านคนสำเร็จ เราจะไม่สำเร็จ เมื่อเราต่อต้านคนรวย เราจึงไม่รวยสักที ดังนั้นถ้าเรารู้ตัวเองว่าเราอยากรวย เราอยากสำเร็จ เราอยากจะมีสิ่งดีๆเหมือนคนอื่นเขา ดังนั้นเมื่อเจอใครก็ตามที่เขาเป็นแบบที่คุณอยากจะเป็น มีบ้านหลังใหญ่รถคันหรู มีความสำเร็จแบบที่คุณต้องการ จงเปลี่ยนความรู้สึกแง่ลบ เป็นคำชื่นชมยินดี นี่คือการให้ในอีกรูปแบบหนึ่ง การให้คำชื่นชมยินดีค่ะ การให้คำชื่นชมยินดี ข้อดีคืออะไร ก่อนหน้านั้นวดีเคยเข้าใจผิดว่ามันคือการที่เราไปประจบ มันคือการที่เราไปเหมือนว่าพูดแล้วแบบอยากจะให้เขารู้สึกดีกับเรา นี่คือความเข้าใจผิด แต่จริงๆแล้วเนี่ย การที่เราชื่นชมยินดีคนอื่น ใครก็ตามที่เขาสามารถถอยรถ BM ถอยรถเบนซ์ มีบ้านหลังใหญ่ รถคันหรู มีความสำเร็จแบบที่เป็นรูปธรรมให้เราเห็นได้ นั่นคือคนสำเร็จ นั่นคือคนร่ำรวย และใครก็ตามที่เป็นคนสำเร็จและคนร่ำรวย ตัวเขามีพลังงานของความสำเร็จ และพลังงานของความร่ำรวยอยู่ ดังนั้นเมื่อเราเอาตัวเองไปชื่นชมยินดี ยินดีด้วยนะ จากใจจริง ยินดีกับความสำเร็จด้วย สุดยอดมากๆเลย สุดยอดจริงๆเลย ยินดีด้วย รถสวยมาก บ้านสวยมาก ยินดีกับความสำเร็จด้วยนะ คือการที่คุณเนี่ยเอาตัวของคุณเข้าไปอยู่ในพลังงานของความสำเร็จของเขา หรือเข้าไปอยู่ในพลังงานของความร่ำรวยของเขา เมื่อเราเอาตัวเองไปอยู่ในคลื่นพลังงานของความสำเร็จ มันก็ย่อมดึงดูดความสำเร็จกลับมา แต่ถ้าเราอิจฉาเราพูดไม่ดี นั่นคือการที่เราส่งคลื่นไปต่อต้านความร่ำรวย ไปต่อต้านความสำเร็จค่ะ นี่แหละคือการที่เราให้ในสิ่งที่เราให้ได้ ให้คำชื่นชมยินดี ดีกว่าให้คำวิพากษ์วิจารณ์ ให้คำชื่นชมยินดี ดีกว่าให้ความอิจฉาริษยา บางคนน่ะเห็นใครทำอะไรดีๆ แต่งตัวสวยหุ่นดี มีความสำเร็จ มีอะไรต่างๆ แค่คำชื่นชมคุณยังไม่ให้เลย คุณยังรู้สึกเก็บเลย กลัวคำชื่นชมมันจะหลุดออกจากปาก แต่คำชื่นชมมันคือพลังงานดีๆ เราสามารถให้คำชื่นชมได้ จงให้ออกไป เพราะในการให้ทุกอย่างมันไม่จำเป็นที่จะต้องให้วัตถุสิ่งของเงินทองภายนอกเพียงอย่างเดียว การให้คำชื่นชมคือให้พลังงาน ให้ความรู้สึก มันคือการที่ให้สิ่งดีๆกับคนอื่นเช่นเดียวกันค่ะ และทุกความรู้สึกนั่นคือทุกพลังงาน เมื่อคุณให้พลังงานดีๆกับคนอื่น คนอื่นก็จะให้พลังงานดีๆกลับมาหาคุณ เมื่อคุณชื่นชมยินดีกับคนอื่น มันก็จะไปดึงดูดพลังงานของสิ่งดีๆ ของความชื่นชมยินดีในตัวคุณกลับมาเหมือนกัน แต่ในขณะเดียวกันเมื่อคุณได้ให้คำวิพากษ์วิจารณ์ ให้การซุบซิบนินทา หรือให้ในพลังงานลบ นี่ก็คือพลังงานเหมือนกัน เมื่อคุณได้ส่งคลื่นสัญญาณเหล่านี้ออกไป มันก็จะไปดึงดูดสิ่งที่คุณได้ส่งออกไปกลับมาหาคุณ เมื่อคุณได้ให้การตัดสิน ให้การวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น คุณก็จะถูกวิพากษ์วิจารณ์ หรือคุณก็จะได้รับการตัดสินจากคนอื่นเช่นเดียวกัน อย่าลืมนะคะว่าโลกเราอยู่ในโลกของพลังงานค่ะ โอเคค่ะ ให้ในสิ่งที่คุณให้ได้ มันไม่เสียหลาย เพราะทุกการให้ของคุณ มันย่อมถูกเก็บสะสมไว้ที่ใดที่หนึ่ง และรอคอยวันที่จะตอบแทนกลับมาหาคุณค่ะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ